ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้คนจะทำการแนะนำเกี่ยวกับวิธีการรับฟรี ห้าพัน eFootball Point ทุกคนแล้วก็แลกนักเตะฟรีของ เอฟ ซี Barcelona นะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบดีนะครับว่าตอนนี้ทุกคนก็มีการแจกฟรีทางฝั่งของ eFootball Point เยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมไปถึงอีเวนต์นี้ทุกคนเป็นอีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์รางวัลของ เอฟ ซี Barcelona นะครับก็มีการแจกฟรีรวมทั้งหมดนะครับทุกคน ห้าพัน eFootball Point เลยด้วยกันนะครับก็แบ่งออกเป็นยังไงกันบ้างเราทำการไล่เรียงรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรางวัลของทัวร์อีเวนต์ เอฟ ซี Barcelona ทุกคนก็คือนี่เลยนะครับ ห้าร้อย point แรกคนรับฟรีไอเทม Change Deal Card Standard ของ เอฟ ซี Barcelona หนึ่งอันนะครับทุกคนแล้วก็หนึ่งร้อย point นะครับรับฟรี ห้าร้อย point ทุกคนเลยก็ไล่เรียงไปตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับของรางวัลทั้งหมดนะครับทุกคนหรือว่ารางวัลสูงสุดรวมทั้งหมดแล้วนะครับจากอีเวนต์นี้ทุกคนแจกฟรีทั้งหมดก็คือ ห้าพัน eFootball Point เลยด้วยกันนะครับทุกคนก็ใครว่างๆนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นเพื่อรับ point ฟรีกันด้วยเลยกันนะครับสำหรับทัวร์อีเวนต์ของรางวัลนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนเมื่อเราได้รับ ห้าพัน eFootball Point แล้วนะครับก็สามารถแลกนักเตะฟรีของ เอฟ ซี Barcelona ได้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าหนูเฟอร์มินเองนะครับก็คือกดไปที่ด้านล่างทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะครับเพราะว่า มันเพิ่งเข้ามาให้แลกฟรีนะครับสำหรับเจ้าหนูเฟอร์มินจาก เอฟ ซี Barcelona ทุกคนก็เดี๋ยวผมทำการแลกฟรีให้ดูเลยเลยกันนะครับ กดเข้ามาทุกคนแล้วก็กดไปที่ Exchange ครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ทุกคนทำการใส่ ไอ ดี ของเราทุกคนหรือว่ากรอก ไอ ดี Password ของเรานะครับก็แบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ขอโหลดสักครู่แล้วกันนะครับแล้วก็เนี่ยทุกคนก็เมื่อใส่ password เสร็จแล้วนะครับก็เลือกไปที่การ์ตูนที่เหมือนกับตัวอย่างนะทุกคนก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่เลขหกหลักให้ครบนะครับทุกคน อันนี้ผมขออนุญาตใส่เลขหกหลักของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนเมื่อใส่เลขหกหลักเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดปุ่ม next ไปเลยคนหรือว่ากดปุ่มต่อไปนะครับแล้วก็จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนกดไปที่ปุ่ม exchange นะครับก็คือกดปุ่มการยืนยันนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยทุกคนก็รอมันโหลดสักครู่นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการแลกฟรีเจ้าหนูเฟอร์มินจาก เอฟ ซี Barcelona นะครับ ก็เมื่อแลกเสร็จแล้วนะครับมาทำการกดรับที่ซองจดหมายได้แล้วคนมันก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ กดโอเคทุกคนหรือว่ากดยืนยันไปนะครับแล้วก็มากดรับฟรีที่กล่องจดหมายหรือว่ากล่อง inbox ของเราได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคนหรือว่าแลกฟรีมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเตะจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับที่แลกฟรีด้วย eFootball Point คนหรือว่า ห้าพัน eFootball Point นั่นเองนะครับ ก็มีใครแลกกันแล้วบ้างหรือว่าใครที่แลกไม่ได้ยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่แลกฟรีกันแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนมาการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับการรับฟรี ห้าพัน eFootball Point แล้วก็แลกนักเตะฟรีนะครับก็ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.